ถ่ายวิดีโอ
ป้า ป้าจุก
ฮะ
ป้าจุกกับป้าซื้อแม่ป้าลง
เอา เอาน้องฟ้าเป็นคนให้ เอาคนเดียวเลยให้สะใจเลยอ่ะ
เดียวเลย อยากมาดีนะเอ้า
อืมอ่ะ โอ้
ระวังมันเกี่ยวแม่มือมันจะเกี่ยวหน้าแม่แว่นร่วงน้ำนะ
อย่าเกี่ยวหน้าแว่น
มันเหวี่ยงมันขว้างนะ
ยายนะคุณย่านะ
ปลาเต็มไปหมดเลย
ครับ
ป้า ขนมกรอบไหม
เอาสิฟ้าคามหยิบขนม
อาฟ้าขนมกรอบไหมมันก็กรอบสิลูก
หยิบขนม
หยิบขนมเลย
ขนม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 
คว้างไป
ขนมปัง
คว้างไป
ขนมปังของป้า
อ๋อคว้างเลย
ว้าว
จะหมดไหมเนี่ยวันนี้ทีละอันเนี่ย
ไม่หมดไม่หมดหมดไม่หมดไม่หมด
เอาคุณแม่มาช่วยหน่อยสิจะได้หมดเร็วๆ
มาคุณแม่จะช่วยค่ะ อ้าวนี่อ้าวเลยโยนเลยลูกไปกำหลายๆอันสิอย่าไปให้ทีละอันมันก็หมด หมดทั้งชีวิต
ช่วยมาคนวันนี้
หลายๆอัน
นก นกไรนกไร
ไปเลย นกอะไรอะนกอะไรนะ
นก
เหยี่ยวเหรอ
นกพิราบ
ไม่ใช่อะลูกปากเขาแหลมๆเหมือนเหยี่ยวเลย โยนไปสิหลายๆอัน3-4อัน แบบนี้แล้วโยนไปแรงๆว้าย
นุน